วิธีตรวจ ATK แบบน้ำลายด้วยตัวเอง แนะนำโดยกระผมใหม่สงกรานต์นักเทคนิคการแพทย์ครับผม วิธีการไม่ยากท่านผู้ชม ซึ่งคลิปนี้นะครับ เราต้องเลือกซื้อชุดตรวจที่มีเลขอย.นะครับผม ในคลิปนี้เป็นยี่ห้อ HIP นะครับ HIP Biotech นะครับผม แล้วก็จะมีเลขอย.คือที่ 6400421 แบบนี้นะครับผม ถึงว่ามีเลขอย.ถามร้านขายยาหรือว่าร้านค้าก็ได้ครับที่เราไปซื้อนะครับ โอเค เราไปแกะกล่องกันเลยครับผม ซึ่งก็จะมีนะครับ เปิดออกมาจะมีที่รองน้ำลายนะครับผมนะครับที่รองน้ำลาย แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือสำคัญท่านผู้ชมให้อ่านก่อนที่จะทำนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะ โอเค แล้วก็มีถุงทิ้งขยะนะครับ เป็น biohazard นะครับ แล้วก็ strip ตรวจนะครับผม แบบนี้ต้องเป็น SARS-CoV แอนติเจนนะครับผม แบบนี้นะครับต้องเป็นชุดตรวจแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีแค่นี้เนาะ มีส่วนของน้ำยานะครับ ที่จะเอามาผสมกับน้ำลายนะครับ แล้วก็ตัวดูด น้ำลายเพื่อที่จะเอาไปหยอดกับตัว strip นะครับผม ซึ่งก็จะมีวิธีทำนะครับ ประมาณ 8 ขั้นตอนด้วยกัน เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยครับผม โอเคครับ คือขั้นตอนที่ 1 ก็คือ เปิดหลอดสกัดนะครับ เปิดฝาหลอดสกัดเป็นจุกหมุนเนาะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ต่อกับกรวยนะครับ เพื่อที่จะเก็บ น้ำลายนะครับ แบบหมุนแบบนี้เนาะ แต่ละยี่ห้อก็จะคล้ายๆกันท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็มา เดี๋ยวเรามาบ้วนน้ำลายใส่ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ โดยเราเอาด้านที่ต่ำนะครับ เข้าหาเรานะครับผมนะครับ แบบนี้แล้วก็ทำเสียงเคาะเคาะนะครับผม ขออภัยนะครับผม แล้วก็ถุยใส่ ครับ แบบนี้นะครับ แต่ใช้ประมาณ 2 ml คือ 2 มิลลิลิตรนะครับผม ก็พยายามดึงน้ำลายออกมาเนาะ คิดถึงของที่เปรี้ยวๆไว้ที่มันอร่อยๆก็จะมีน้ำลายออกมามากขึ้นนะ ให้ทำการบ้วนน้ำลายนะครับ จนได้ปริมาณ 2 ml นะครับผม ครับ แบบนี้นะครับ จนได้อยู่ที่ประมาณ 2 ตอนนี้อยู่ที่เกือบจะ 2 แล้วครับผม โอเคท่านผู้ชม ปริมาณของน้ำยาสกัดมีเดิมอยู่ที่ประมาณ 1 ml นะครับ แล้วก็บ้วนเข้าไปอีกประมาณ 2 ml นะครับ ก็ขึ้นมาที่ประมาณ 3 ml กว่าๆท่านผู้ชมก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะ ตามขีดก็คือประมาณ 3 นะครับ ประมาณ 3 ประมาณนี้นะครับ ให้ได้มากที่สุดเนาะ เพื่อที่จะ มีความถูกต้องมากขึ้นนะครับ จากนั้นก็คือคลายตัวนี้ออกนะครับผม คลายตัวกรวยนี้ออกนะครับ วางนะครับ แล้วก็ ปิดจุกก่อน และทำการ mix นะครับ mix โดยการ invert เนาะครับกลับหัวกลับหางแบบนี้ ผสมให้เข้ากันดีเลยครับผมแบบนี้ แบบนี้นะครับ พอเห็นว่าเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็ประมาณ 10-20 ครั้งเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็วางก่อนนะครับผม จากนั้นก็แกะสตริปนะครับผม แกะสตริปแบบนี้แล้วก็วาง โอเคก็วางสตริปแบบนี้นะครับผม แล้วก็เปิดฝานะครับ บีบด้านที่มันนูนแบบนี้นะครับผม แล้วก็ บีบตัวนี้1ครั้งนะครับแล้วก็จุ่มลงไปนะครับผม แบบนี้แล้วก็หยดตรงที่เป็น หลุมของตัว S นะครับหรือว่า sample นั่นเองนะครับหยดไปที่3หยดด้วยกันนะครับผม1 2 3นะครับ3หยด ที่คืนเนาะ โอเคแบบนี้ แล้วก็ปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ รอน้ำยาเคลื่อนนะครับผมรอน้ำยาเคลื่อน จากนั้นเราก็รอเวลาจนครบประมาณ 20-30 นาทีในการอ่านผลนะครับจะนานกว่า ATK ที่ใช้แบบแหย่จมูกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรารอเวลานะครับ โอเคครับผู้ชมตอนนี้ครบ 20 นาทีแล้วนะครับก็คือสามารถอ่านผลได้แล้วนะครับหากขึ้นตัว C นะครับแถบเดียวก็เป็นผลเป็นลบนะครับ negative ครับผมหากขึ้นทั้งตัว C แล้วก็ตัว T ผลเป็นบวกนะครับคือเจอเชื้อนั่นเองนะครับคลิปนี้ขึ้นขีดเดียวคือตัว C คือผลเป็นลบครับผม ซึ่งหากเรามาดูนะครับเอกสารประกอบนะครับก็จะมีเหมือนกันว่าถ้าหากขึ้นตัว C แถบเดียวเป็นผลลบหากขึ้นทั้งตัว C และตัว T เป็นผลบวกครับหรือว่าหากตัว T ขึ้นจางๆนะครับก็ถือว่าผลบวกเช่นเดียวกันแต่ถ้าหากแถบตัว C นะครับขีดตัว C ไม่ขึ้นจะไม่สามารถสรุปผลได้นะครับผมทั้งนี้ท่านผู้ชมการอ่านผลนั้นนะครับห้ามอ่านเกินที่30 นาทีนะครับตามเอกสารน้ำยาที่ระบุไว้ซึ่งเราก็ต้องศึกษาวิธีทำอย่างละเอียดก่อนเพราะว่าบางชุดตรวจนั้นก็จะไม่เหมือนกันชุดนี้เป็นยี่ห้อนะครับ Hip Biotech ก็จะมีการตรวจประมาณนี้นะครับผมอย่าอ่านผลเกินที่เขาเวลาที่เขากำหนดนะครับเช่นอ่านผลที่1ชั่วโมงเราทิ้งไว้กลับมาแล้วมาอ่านผลและเป็นบวกเนี่ยก็จะ อาจจะอ่านผลที่ผิดพลาดได้นะครับผมต้องดูเอกสารประกอบด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวิธีการตรวจ ATK แบบน้ำลายด้วยตัวเองนะครับตรวจได้ตัวเองได้ที่บ้านง่ายๆท่านผู้ชมขั้นตอนไม่ยากเลยนะครับก็จะมีที่สิ่งสำคัญก็คือการเก็บน้ำลายให้ได้มากนะครับประมาณที่2มิลลิลิตรนะครับแล้วก็การอ่านผลนะก็คือต้องอ่านผลที่ 20-30 นาทีโดยประมาณนี้อย่าอ่านเกินจากเอกสารคู่มือที่ปรากฏไว้นะครับที่คำแนะนำที่ให้มาซึ่งถ้าหากเราอ่านเกินเวลานั้นนะครับอาจจะให้ผลที่ผิดพลาดได้นะครับผมและหลังจากที่เราตรวจเสร็จแล้วก็แนะนำนะครับเก็บใส่ซองถุงติดเชื้อแบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อป้องกัน การแพร่กระจายของเชื้อนะครับผมใส่ซองให้เรียบร้อยนะครับทั้งตัวทุกตัวเลยน้ำลายเราอุปกรณ์ต่างๆก็ใส่ซองให้เรียบร้อย แบบนี้นะครับผม ใส่ซองให้เรียบร้อยนะครับ โอเคแบบนี้แล้วก็ทิ้งถังขยะหากเป็นไปได้ก็ทิ้งขยะติดเชื้อที่ทางเทศบาลหรือว่าทางหมู่บ้านได้จัดเตรียมไว้ให้ก็จะปลอดภัยมากกว่านะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่มีคำถามอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับใครที่ตรวจแล้วได้ผลแล้วเป็นอย่างไรหากขึ้น2ขีดก็แนะนำให้ติดต่อสถานพยาบาลโรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านนะครับหรือว่าที่รพสต.ก็ได้เพื่อที่จะดำเนินการรักษาต่อไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีการแนวทางในการรักษาที่มากขึ้นแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นครับผมโอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ